เช้านี้มาเก็บมะเขือไปขายกันดีกว่าทุกคน นี่มะเขือลูกใหญ่ ๆ เลยนะคะ นี่อ๋อโหทุกคนดูลูกนี้ ลูกนี้ยิ่งใหญ่ โอ้ยใหญ่ ดูทุกคนดู ดูมือหน่อยนะคะ นี่ ใหญ่ไหมมะเขือของหน่อย มะเขือปลอดสารพิษที่ใช้ดินใบไม้ในการปลูกนะเพื่อนเห็นไหมเฮ้ยนี่ทุกคนเห็นไหมลูกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนเห็นไหมนี่ทุกคนดูลูกนี้ นี่นี่แต่ลูกใหญ่ๆ นี่เพื่อนๆเห็นไหมลูกนี้ก็ใหญ่เหมือนกันทุกคนดู แค่สามลูกเองนะนี่ อันนี้กิ่งที่ล้มนะคะเพื่อนเห็นไหมกิ่งที่ล้มนะคะ มาดูฝั่งนี้ นี่ทุกคนนี่ลูกใหญ่ ๆ เลยนะคะ โอนโตนเลยค่ะ โอนโตนเลยค่ะ นี่ มีความสุขกับการเก็บผักทุกครั้งที่ตัดมะเขือ เก็บผักก็อื้อหือมีความสุข ลูกนี้ก็ใหญ่มาก เด็ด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 นี่ทุกคนเห็นไหมโอ้ยฟินจังเลย ผักปลอดสารพิษนะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากลดรายจ่ายในครอบครัว อยากกินผักที่ปลอดสารพิษนะคะ ให้มาปลูกผักกินเองนะเพื่อนเห็นไหมมะเขือของหน่อยลูกใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนเห็นไหมอันนี้ยังตัดไม่หมดเลยนะคะเพื่อนแค่ในแปลงเนี่ยเล็ก ๆ แปลงนี้ประมาณมะเขืออยู่ประมาณห้าหกต้นทุกคน ดู แต่ละลูกแต่ละลูกเห็นไหมใช้ดินใบไม้นะคะเพื่อนอย่าลืมไปทดลองทำกันนะคะ ทุกคนเห็นไหมใบไม้ที่ใครๆไม่เห็นค่าทำเหมือนหน่อยได้นะคะเพื่อนเอามาหมักแล้วก็เอามาปลูกผักค่ะ